ว่าน้ำอ่องกอแกง ไปเบิดแห้งบ่พอสู่มายืนให้อยู่รอบ
ใช่ค่ะ แม่ลุงค่ะ
แสนรำเพื่อนยอมมือว่าอายสามทีกราบเจ้าพ่อ ขอบคุณค่ะ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่ อีนางกอดเขาให้หาเจ้าอยู่รอบพื้น ฝากไปถึงไผคนนั้น ให้ดนใจเด้อเจ้า และอยู่ป่าสุดดินต่อและได้ยินเสียงผู้เอิน ขอเชิญให้เจ้า แม่น เต้าขึ้นขอเชิญให้เจ้า แม่น เต้าขึ้นโอ้ยได้ละแฟน โอ้ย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 ละนะ
ขอบคุณท่านแม่ลุงนภาด้วยนะคะ แม่ลุงนภาอินแต่งค่ะ ฝากกำลังใจพี่อันให้แม่นะเด้อพี่น้อง
ฝากพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคน จนอย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กลับเมืองไกลกันฝากใจ กับเสียงลำเลินสาวเมืองไกลเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร แต่ในนี้ใหญ่ส่งตามสายลม โอ้ยเนชายสาธุเด้อขอจงอบปวดคาถาน้ำก่อคาถาลิ้นทองอาน้ำของคนนี้เป็นพระลานเกิดของเจ้าแค่นี้เจ้าที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไว้ไปนี้ลูกรักเขาพรเขากลับบ้านบางละแต่เขาจากจรไม่เคยบอกกล่าวเป็นดาวเป็นเดือนสูงสุดเป็นเพียงผู้หงท่อที่คงคาจึงรุ่งเรื่องท้องทุ่งนาไปกินน้ำตาอยู่หลังเจดีย์เจ้าที่เจ้าพ่อไปสั่งช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไวเจ้าเด้อเจ้าพ่อพระลานใจลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช้เด็กเกี่ยวบอกเคยเร็วแล้วมองมีแต่ต้องคอยพอใช้เด็กเกี่ยวบอกเคยเร็วแล้วมองมีแต่ต้องคอยพอรอแต่คนจากบ้านนั่งเราค่อยๆอุปมาน้อยแม่เปรียบใส่ภูเขากะยังเบาบางไปบ่สร้างสร้างกะได้ไรนกไรนกสวยคำว่าหวานน้ำอ้อยน้ำตาลไม่หวังบานเสียเลยทุกใจไว้มันกับมันชอบวันเจ้าพ่อจงบอกให้เขาขึ้นมามาบางไว้แล้วบ่มีคนให้เขาสิเงินสิบบาทเจ้ากลับมาที่คุณเทศบาทของเขากำกราบเจ้าพ่อพระเยซูวันได้หลังกันยังมีกันให้นำ มิ่งเมืองให้ลำ เอาฝากอีกสักหนึ่งผลงานกลอนล่ำกันแล้วกันนะคะ ผลงานเพลงของลุงนภาเองนะคะบ่ให้พี่น้องได้เสียอารมณ์นะคะเนาะเดี๋ยวเสียเวลานะคะ ฝากน้ำแน่กันแล้วกันนะคะฝากซิงเกิลแรกในชีวิตของรุ่งนภานะคะ ตอนนี้เป็นรุ่งนภาอินแต่งแล้วนะคะ แต่ก่อนกะอยู่นี่นะคะกะยังหักยังคิดฮอดเมื่อนี้กะแกงหน่อไม้มาฝาก พี่ฝากน้องนะคะพ่อบอกมองมาฝากบอสโจนะคะด้วยความคิดฮอดคิดถึงนะคะ ฮะ ยังมาเว่าไห้ไห้ <laughs> ว่าย่ำไหนมันสิไห้ยามคิดฮอดโม <laughs> กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะสำหรับอาจารย์นักดนตรีบ่ได้เว้ากันหลายเลยนะคะเพราะว่าอยู่น้ำกันว่าโดนนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะเนาะฝากนะคะสำหรับ สังกัดใหม่ของลุงนภากันแล้วกันถือโอกาสนี้นะคะ ฝาก ช่องทางการติดตามนะคะรุ่งนภานะคะเป็นรุ่งนภาอินแต่งนะคะ สังกัดอยู่ที่อินแต่งเรคคอร์ดนะคะ ติดตามในทาง YouTube นะคะอินแต่งเรคคอร์ดนะคะบ่ว่าจะเป็นหรือว่า Facebook ของลุงนภาเองนะคะรุ่งนภาจรัสแสงนะคะเป็นกำลังแรงใจให้นะคะกราบขอบคุณขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณบอสโจนะคะหัวหน้าหนุ่ม <laughs> ไฟแรงนะคะผู้บ่เคยเบิดไฟนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเอาขอบคุณพี่น้องบ้านน้องสุขุสุขคนขออนุญาตฝากผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเสียเวลาไปหลายกว่านี้นะคะสาวโรงทอรอรักค่ะ ฝากพี่น้องบ้านเฮาในเด้อค่ะเด้อ สาวโรงทอรอพอหนุ่มโรงไม้ เช้ายันบ่ายที่ทอดอายทุกวัน สาวโรงทอยังรออายมามัน รอยภาพเพียงสองเราได้เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักพี่ชายเฝ้ารอ สาวโรงทอยังรักพี่หมดใจ ไม่สำคัญต้องมีเงินก้อนใหญ่ว่าหากน้องนั้นพูดจริงหรือไม่ รู้ว่ามีใครแล้วลืมผู้สาวโรงทอ สาวโรงทอฮักพอหนุ่มโรงไม้ รักไม่น่ายังนั่งเหงาเฝ้ารอหนุ่มโรงกลึงไม่ชอบเขาที่หลอก โรงไม้ยอมพี่ชายเพียงต่อ น้องยังรักยังรออย่าเศร้าโศกาพ่อ
คนจะเต็มสนามแล้วนะคะ
บ่เสียแหงดุน โอ้ยแหงอุ่นยังหาคุณบ่ได้ สู่นางเอ้ยอ้ายบ่เป็นผู้พายยังมีน้ ผู้ใจ ขอฝากรักไว้ ไว้รักไว้กับคุณพี่สักคนหากพี่ใจมันอย่าห่วงไผสิมา แย่ หนุ่มโรงไม้อยากกลัวไว้กลัวแพ้ สมหวังแน่เมื่อกลับพาสะแบงสาวโรงพอยังรออายมาแต่ง ส่วนค่าดองน้องจะไม่เอาแม่ รอมาแต่งพ่อหนุ่มโรงไม้ ราย หาของอายแม่นผู้ใดน้องพี่ไว้หาของอายแม่นผู้ใดน้องพี่โซนางเอ้ยจังว่าขับแท็กซี่คนติดผ่านมาเจ้าเขาได้ห้องเขาลงไม่เพราะตกงานอย่างที่คนสงสารกว่าสาวร้องพอนั้น บ่ปันใจให้นุ่มร้องถึงไอหูบ่บ่ปันใจให้นุ่มร้องถึงไอหูบ่สาวร้องเอาบ่หลอกอายให้ตายได้ จัง เห็น กำนี้แม่ โอ้ย โอ้ยน้อยน้อย ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะช่วงนี้ เข้าสู่รายการการแสดงของเราเลยค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะ